สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์ช่องมืดมาสว่างไป พื้นที่สบายๆของเราอีกครั้งนะคะ เคยเป็นไหมคะ ในคืนที่ควรจะหลับพักผ่อน แต่เรากลับนอนไม่หลับ แสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์สาดส่องอยู่บนใบหน้า นิ้วโป้งของเราก็ทำหน้าที่ของมันอย่างแข็งขัน เลื่อน เลื่อน แล้วก็เลื่อนดูเรื่องราวชีวิตของคนอื่นไปเรื่อยๆ แล้วทันใดนั้นเอง ภาพภาพหนึ่งก็หยุดนิ้วของเราไว้ อาจจะเป็นภาพเพื่อนสมัยเรียนกำลังจิบกาแฟอยู่หน้าหอไอเฟลที่ปารีส อาจจะเป็นโพสต์ประกาศข่าวดีของคนรู้จักที่เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งใหญ่โต หรืออาจจะเป็นสตอรี่หวานๆของใครบางคนที่เพิ่งถูกขอแต่งงาน พร้อมแหวนเพชรเม็ดงามบนนิ้ว ในเสี้ยววินาทีนั้น คุณรู้สึกอะไรคะ บางคนอาจจะรู้สึกยินดี แต่ลึกลงไปกว่านั้น
ลึกลงไปในมุมมืดของหัวใจ
มีความรู้สึกบางอย่างที่มันจี๊ดขึ้นมาเบาๆไหมคะ ความรู้สึกหน่วงๆหนักๆในอก ความรู้สึกที่เหมือนมีอะไรบางอย่างมาบีบหัวใจ ที่ทั้งๆที่เราก็อยากจะยินดีกับเขานะคะ แต่มันกลับมีความรู้สึกเปรียบเทียบแทรกเข้ามา คำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวว่า แล้วเราล่ะ ทำไมชีวิตเราไม่เป็นแบบนั้นบ้าง เรากำลังทำอะไรอยู่ตรงนี้ ความรู้สึกแบบนี้ล่ะค่ะ ที่ในยุคนี้เขามีชื่อเรียกเก๋ๆว่า FOMO หรือ Fear of Missing Out แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือ ความกลัวที่จะตกขบวน กลัวที่จะพลาดสิ่งดีๆ ที่คนอื่นเขามีกัน กลัวว่าชีวิตของเราจะไม่ดีพอ ไม่น่าตื่นเต้นพอเมื่อเทียบกับชีวิตที่คนอื่นนำเสนอให้เราเห็น อาการนี้มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่ววูบ แต่มันคือยาพิษที่ค่อยๆ ซึมลึกเข้ามาบั่นทอนความสุขในชีวิตประจำวันของเรา ทำให้ความสุขของคนอื่นกลายมาเป็นความทุกข์ของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้กันค่ะ เราจะมาสวมบทเป็นนักสืบ ค่อยๆ แกะรอยที่มาของเจ้าพิษร้ายตัวนี้ และที่สำคัญที่สุด เราจะมาค้นหายาถอนพิษชั้นเลิศ จากคลังปัญญาของธรรมะที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ เพื่อนำมาเยียวยาและสร้างภูมิคุ้มกันให้หัวใจของเราแข็งแรงขึ้น พร้อมที่จะเดินทางเข้าไปสำรวจใจของตัวเองกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปหายาถอนพิษ เราคงต้องมาทำความรู้จักหน้าตาของอาการป่วยกันให้ชัดๆก่อนใช่ไหมคะ เจ้าอาการโฟโมเนี่ย มันไม่ได้มาแบบปุบปับ แต่มันมักจะแฝงตัวเข้ามาในชีวิตประจำวันของเราแบบเนียนๆเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เช้าวันจันทร์อันแสนวุ่นวาย เรากำลังนั่งอยู่บนรถไฟฟ้าที่เบียดเสียดเพื่อจะไปทำงาน พอมีเวลาว่างนิดหน่อย ก็หยิบมือถือขึ้นมาไถดูแก้เบื่อ ภาพแรกที่เห็นคือ เพื่อนร่วมงานอีกแผนกหนึ่งโพสต์รูปตัวเองกำลังนั่งทำงานริมสระว่ายน้ำที่ภูเก็ต พร้อมแคปชั่นว่า work from paradise หรือทำงานจากสวรรค์ ความรู้สึกแรกที่แวบเข้ามาคืออะไรคะ โอ้โห น่าอิจฉาจัง แต่ถ้าเราซื่อสัตย์กับใจตัวเองดีๆ ความรู้สึกที่ตามมาอาจจะเป็นว่า ทำไมเราต้องมาติดแหงกอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ชีวิตเขานี่ดีจังเลย ชีวิตเราน่าเบื่อชะมัด หรือตอนพักกลางวันกำลังจะตักข้าวเข้าปาก ก็เห็นรุ่นน้องที่เคยรู้จักกันโพสต์รูปใบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยดังในต่างประเทศ ในใจก็ยินดีด้วยนะคะ แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่า โห เขาไปไกลขนาดนั้นแล้วเหรอ เรามัวทำอะไรอยู่ ผ่านมาตั้งหลายปีแล้ว ชีวิตยังย่ำอยู่ที่เดิมเลย ตกเย็นกลับบ้านมาเหนื่อยๆ อยากจะพักผ่อน ก็เปิดดูโซเชียลอีก คราวนี้เจออินฟลูเอนเซอร์คนโปรดกำลังไลฟ์สดเปิดกล่องของขวัญแบรนด์เนมที่สามีซื้อให้เป็นของขวัญครบรอบ แล้วเราก็เผลอมองไปรอบๆห้องของตัวเอง ความรู้สึกว่างเปล่าและโดดเดี่ยวก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นมาในใจ เห็นไหมคะว่า เจ้า FOMO มันทำงานกับเราตลอดทั้งวัน มันใช้ชีวิตของคนอื่นมาเป็นอาวุธทิ่มแทงความพึงพอใจในชีวิตของเราเอง หัวใจสำคัญที่ทำให้พิษนี้ร้ายกาจขึ้นหลายเท่าตัวในยุคของเรา ก็คือแพลตฟอร์มที่เรียกว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยแหละค่ะ อยากจะชวนคุณผู้ฟังลองจินตนาการว่าโซเชียลมีเดียก็เปรียบเสมือนเวทีจัดแสดงฉากชีวิตด้านที่สวยที่สุดของแต่ละคน มันคืออัลบั้มที่รวบรวมเฉพาะไฮไลท์หรือช่วงเวลาที่ดีที่สุดเท่านั้น เป็นวันที่เราแต่งตัวสวยที่สุด เป็นวันที่เราได้ไปในที่ที่งดงามที่สุด เป็นวันที่เราประสบความสำเร็จที่สุด เป็นวันที่เรารู้สึกมีความสุขที่สุด ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะเอาเบื้องหลังฉากมาโพสต์ ไม่มีใครถ่ายรูปตอนทะเลาะกับแฟน ตอนโดนเจ้านายตำหนิ ตอนเงินในบัญชีใกล้จะหมด หรือตอนนั่งร้องไห้คนเดียวเงียบๆในห้องนอน ปัญหาคือ เรากำลังทำสิ่งที่ไม่ยุติธรรมกับตัวเองอย่างร้ายแรง นั่นคือ เรากำลังเอาเบื้องหลังชีวิตจริงทั้งหมดของเรา ที่มีทั้งสุข ทุกข์ สมหวัง ผิดหวังปะปนกันไป ไปเปรียบเทียบกับเบื้องหน้าฉากสวยๆ ที่คนอื่นเขาคัดสรรมาดีแล้ว มันก็เหมือนกับการที่เรากำลังอ่านหนังสือชีวิตของเราอยู่แค่บทที่ 5 แล้วไปเปิดดูบทที่ 20 ของคนอื่น แล้วก็มานั่นน้อยใจว่าทำไมเรื่องราวของเรามันไม่น่าตื่นเต้นเหมือนของเขานะ ซึ่งมันเทียบกันไม่ได้เลยใช่ไหมคะ เมื่อเราทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวันทุกวัน พิษแห่งการเปรียบเทียบมันก็จะค่อยๆสะสมในใจเรา จากความรู้สึกจี๊ดเล็กๆ มันก็จะค่อยๆลุกลามกลายเป็นความรู้สึกไม่พอใจในตัวเอง รู้สึกด้อยค่า และในที่สุด มันก็จะกัดกินความสุขของเราจนหมดสิ้นไปโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วทีนี้คำถามสำคัญก็คือ ไอ้ความรู้สึกขมๆหน่วงๆในใจนี้ ถ้าเราลองมองผ่านแว่นของธรรมะ รากเหง้าที่แท้จริงของมันมันซ่อนอยู่ที่ไหนกันแน่นะคะ
ถึงตรงนี้อยากจะชวนคุณผู้ฟังวางโทรศัพท์ลงสักครู่นะคะ ลองถอดแว่นสายตาสั้นที่เราใช้มองโลกทุกวันออก แล้วลองสวมแว่นอันใหม่ที่เรียกว่า ธรรมะดูนะคะ แว่นอันนี้จะช่วยให้เรามองทะลุเปลือกนอกของปัญหา เข้าไปเห็นถึงต้นตอที่แท้จริง ที่ซ่อนอยู่ในใจของเราเอง เมื่อเรามองอาการโฟโมผ่านแว่นอันนี้ เราจะพบตัวการสำคัญ 3 ตัวที่ทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์กอย่างดีเลยค่ะ ตัวการที่ 1 คือการเปรียบเทียบ หรือในทางธรรมเรียกว่า มานะคำว่ามานะในภาษาธรรมะอาจจะลึกซึ้งกว่าที่เราเข้าใจกันทั่วไป ว่าหมายถึงการหยิ่งทะนงตนนะคะ ในที่นี้ มานะคือ ความสำคัญตน ที่เกิดจากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ซึ่งพระพุทธองค์ทรงจำแนกไว้เป็น 3 รูปแบบง่าย ๆ ค่ะ อย่างแรกคือ การเปรียบเทียบแล้วรู้สึกว่าเราด้อยกว่าเขา นี่คืออาการยอดฮิตของชาวโฟโมเลยค่ะ เห็นเพื่อนมีรถใหม่ เราก็รู้สึกว่ารถเราเก่า เห็นคนอื่นได้ไปเที่ยวต่างประเทศ เราก็รู้สึกว่าชีวิตเราติดแหงก เห็นเขาสวยกว่า รวยกว่า เก่งกว่า แล้วใจเราก็ห่อเหี่ยว รู้สึกตัวเองช่างเล็กน้อยด้อยค่าเหลือเกิน ความทุกข์จากการเปรียบเทียบแบบนี้มันเหมือน การที่เราลดคุณค่าของตัวเองลงไปเรื่อยๆ ค่ะ อย่างที่สองคือการเปรียบเทียบแล้วรู้สึกว่าเราเหนือกว่าเขา อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของเหรียญค่ะ บางครั้งเวลาเราเห็นคนที่ลำบากกว่าเรา หรือทำอะไรผิดพลาด เราอาจจะแอบรู้สึกในใจลึกๆว่า โชคดีนะที่เราไม่เป็นแบบนั้น เรายังดีกว่าตั้งเยอะ ความรู้สึกพองนมแบบนี้แม้จะดูเหมือนทำให้เรารู้สึกดี แต่มันก็เป็นความสุขจอมปลอมที่ตั้งอยู่บนความทุกข์หรือความด้อยกว่าของคนอื่น และมันก็ยังทำให้ใจเราไม่สงบอยู่ดี และอย่างที่ 3 คือการเปรียบเทียบแล้วรู้สึกว่าเราเสมอกับเขา อันนี้ก็เจอบ่อยในที่ทำงานหรือในหมู่เพื่อนฝูงนะคะ คือการเห็นคนที่อยู่ในระดับเดียวกันกับเรา เพื่อนที่เรียนจบมาพร้อมกัน เริ่มงานมาพร้อมกัน แต่เขาได้ดีกว่าเรา ก้าวหน้าไปไกลกว่าเรา ใจมันก็เกิดการแข่งขันชิงดีชิงเด่นขึ้นมา ทำไมเขาทำได้แล้วเราจะทำไม่ได้ มันกลายเป็นความกดดันและความเหนื่อยล้าที่ต้องคอยวิ่งตามให้ทันคนอื่นอยู่เสมอ เห็นไหมคะว่า ไม่ว่าเราจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในแง่มุมไหน ผลลัพธ์สุดท้ายคือความทุกข์ทั้งนั้นเลยค่ะ มันคือเกมที่เราไม่มีวันชนะ เพราะในสนามของการเปรียบเทียบ มันจะมีคนที่เหนือกว่าเรา เสมอเรา และด้อยกว่าเราอยู่ตลอดเวลา ใจของเราก็จะขึ้นขึ้นลงลง ไม่มีความสงบสุขที่แท้จริงเลย ตัวการที่สอง รอยด่างในใจที่ชื่อว่า อิสา เมื่อการเปรียบเทียบหรือมานะได้เข้ามาเปิดประตูหัวใจของเราแล้ว มันก็จะเชิญแขกอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามาค่ะ แขกคนนี้ในทางธรรม ท่านเรียกว่าเป็นหนึ่งในอุปกิเลส หรือเครื่องเศร้าหมองของจิต ลองนึกภาพใจเราเหมือนผ้าขาวที่สะอาดบริสุทธิ์นะคะ เจ้าอุปกิเลสก็เปรียบเหมือนคราบสกปรก หรือรอยด่างที่กระเซ็นเข้ามาเปรอะเปื้อนทำให้ผ้าขาวผืนนั้นขุ่นมัวไม่น่ามอง และรอยด่างตัวร้ายที่มาพร้อมกับอาการโฟโมแบบเนื้อแนบเนื้อเลยก็คือ อิสา หรือความริษยาค่ะ
อิจฉาคืออะไร มันคืออาการทนไม่ได้ เมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี หรือไม่สบายใจเมื่อเห็นความสำเร็จของผู้อื่น มันคือความรู้สึกร้อนรุ่มกลุ้มใจ เมื่อความสุขของคนอื่นส่องประกาย ความสุขของเขากลายเป็นเชื้อเพลิงที่มาเผาไหม้หัวใจของเราให้ร้อนเป็นไฟ ที่น่ากลัวคือ เจ้าอิจฉามักจะมีเพื่อนสนิทมาด้วยกันเสมอค่ะ นั่นคือ มัจฉริยะ ความตระหนี่ แต่ในบริบทนี้มันไม่ใช่แค่การตระหนี่เข้าของเงินทองนะคะ แต่มันคือความตระหนี่ความสุขค่ะ คือการหวง ไม่อยากให้ใครได้ดีเกินหน้าเกินตาเรา ลึกๆแล้วมันคือความรู้สึกว่าความสุขหรือความสำเร็จบนโลกนี้มีจำกัด ถ้าคนอื่นได้ไป ส่วนของเราก็จะน้อยลง ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดมหันต์เลยค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราไถฟีด แล้วรู้สึกจี๊ดในใจ นั่นคือสัญญาณว่าคราบของอิจฉาและมัจฉริยะกำลังกระเซ็นเข้ามาเปื้อนใจเราแล้วค่ะ และตัวการสุดท้ายรากเหง้าที่ลึกที่สุดคือความทะยานอยาก ตัณหา ถ้ามานะคือประตู และอิสสาคือแขกที่เดินเข้ามา ตัณหาก็คือเจ้าของบ้านที่เปิดประตูต้อนรับแขกคนนี้เองค่ะ ตัณหาคือรากแก้วของความทุกข์ทั้งปวง มันคือความอยาก ความปรารถนา ความดิ้นรนทะยานไปไม่สิ้นสุด ในกรณีของโฟโม ตัณหาจะแสดงบทบาทอยู่สองอย่างหลักๆ คือภวะตัณหา คือความอยากมีอยากเป็น อยากมีชีวิตแบบเขา อยากมีบ้านแบบเขา อยากมีคู่รักแบบเขา อยากประสบความสำเร็จแบบเขา ความอยากเป็นเหมือนคนอื่นนี่แหละค่ะ ที่ผลักดันให้เราต้องคอยเปรียบเทียบตัวเองอยู่ตลอดเวลา และวิภวตัณหา คือความอยากไม่เป็น คือความอยากให้ความรู้สึกแย่ๆของเราหายไป อยากผลักไสความรู้สึกด้อยค่า ความรู้สึกไม่พอใจในตัวเองออกไปให้พ้น เมื่อเรายิ่งดิ้นรนที่จะหนีจากความรู้สึกเหล่านี้ มันก็จะยิ่งบีบคั้นให้เราทุกข์มากขึ้น สรุปให้เห็นภาพง่ายๆก็คือโซเชียลมีเดียเป็นแค่ตัวกระตุ้นค่ะ แต่ต้นตอของพิษโฟโมจริงๆแล้วมันฟักตัวอยู่ในใจเราเองเนี่ย มันคือวงจรแห่งทุกข์ที่เริ่มจากความทะยานอยาก ตัณหาที่ไม่มีที่สิ้นสุดนำไปสู่การเปรียบเทียบกับคนอื่น และก่อให้เกิดความริษยาที่เป็นเหมือนไฟเผาใจให้ร้อนรุ่ม วนเวียนเป็นงูกินหางแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น เมื่อเรารู้จักหน้าตาและที่มาของเหล่าผู้ร้ายแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะไปทำความรู้จักกับพระเอกหรือนางเอกที่จะมาปราบเหล่าร้ายและถอนพิษออกจากใจของเรากันแล้วค่ะ
ในเมื่อพิษร้ายเกิดจากไฟที่ชื่อว่าอิสสาหรือความริษยา ยาถอนพิษที่ดีที่สุด ก็ย่อมต้องเป็นสิ่งที่ออกฤทธิ์ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง สิ่งนั้นก็คือน้ำเย็นที่จะมาชโลมใจให้ชุ่มชื่น และดับไฟที่ร้อนรุ่มนั้นให้มอดลง น้ำเย็นนั้นมีชื่อที่ไพเราะว่า มุทิตาค่ะ มุทิตาคือหนึ่งในคุณธรรม 4 ประการของผู้มีใจอันประเสริฐที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่ซึ่งประกอบไปด้วย เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา คุณธรรมเหล่านี้เปรียบเสมือนเครื่องมือ4ชิ้นที่ช่วยให้เราอยู่ร่วมกับผู้อื่นและตัวเองได้อย่างมีความสุขและสงบเย็น ถ้าเปรียบเทียบใจที่ถูกอิสสาครอบงำเหมือนผ้าขาวที่เปื้อนคราบสกปรก มุทิตาก็เปรียบได้กับน้ำยาซักฟอกชั้นดี ที่จะมาชำระล้างคราบเหล่านั้นให้หมดจดทำให้ใจของเรากลับมาขาวสะอาดผ่องใสได้อีกครั้ง
มุทิตาแปลอย่างตรงไปตรงมาว่า ความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี หรือความชื่นชมยินดีในความสุขและความสำเร็จของผู้อื่น ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมคะ แต่จุดที่สำคัญและท้าทายที่สุดอยู่ตรงนี้ค่ะ มุทิตาไม่ใช่แค่การฝืนยินดี หรือการเสแสร้งแสดงออก มันไม่ใช่การที่เราเห็นเพื่อนได้เลื่อนตำแหน่งแล้วใจร้อนเป็นไฟ แต่ก็ฝืนพิมพ์คอมเมนต์ไปว่ายินดีด้วยนะเพื่อน พร้อมกับอีโมจิรูปปรบมือรัวๆ นั่นเป็นเพียงการแสดงออกภายนอก แต่ภายในใจของเรายังคงถูกพิษกัดกินอยู่ มุทิตาที่แท้จริงคือทัศนคติและคุณภาพของใจที่เกิดขึ้นจากข้างในจริงๆ มันคือการฝึกฝนที่จะเปลี่ยนมุมมองของเราต่อความสุขและความสำเร็จ จากเดิมที่มองว่ามันคือการแข่งขันที่มีผู้แพ้ผู้ชนะ เปลี่ยนมาเป็นการมองว่ามันคือการร่วมยินดี จากเดิมที่ความสุขคือของหายากที่มีจำกัด เปลี่ยนมาเป็นว่าโลกนี้มีความเบิกบานเกิดขึ้นได้เสมอ จากเดิมที่ความสุขของคนอื่นทำให้เรารู้สึกขาดแคลน เปลี่ยนมาเป็นที่ความสุขของเขาทำให้ใจของเราเต็มตื้นไปด้วยความสุข มีคำเปรียบเทียบที่งดงามมากค่ะ ท่านเปรียบว่าการเจริญมุทิตาเนี่ยก็เหมือนกับว่าเรามีเทียนของเราอยู่หนึ่งเล่มที่จุดไฟสว่างไสวอยู่แล้ว เมื่อเราเห็นเทียนของเพื่อนที่ยังไม่ได้จุด เราก็ยื่นเทียนของเราไปต่อไฟให้เขา เทียนของเขาก็สว่างขึ้นมา ถามว่าแสงสว่างจากเทียนของเราลดน้อยลงไหมคะ ไม่เลย ไม่ลดลงแม้แต่น้อย มีแต่จะทำให้ห้องทั้งห้องสว่างไสวมากขึ้นกว่าเดิม ฉันใดก็ฉันนั้นเลยค่ะ ความสุขก็เช่นเดียวกัน ความสุขของคนอื่นไม่ได้มาเบียดบังหรือแย่งชิงพื้นที่ความสุขของเราไปเลยแม้แต่น้อย การที่เราสามารถยินดีกับความสุขของเขาได้ มันไม่ได้ทำให้ความสุขของเราลดลง ตรงกันข้าม มันกลับทำให้เราได้กำไรความสุขเพิ่มขึ้นมาฟรีๆ ลองคิดดูสิคะ ปกติเราจะมีความสุขก็ต่อเมื่อมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับตัวเราเองใช่ไหมคะ ซึ่งในหนึ่งวันอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้าเราฝึกมุทิตาจิต เมื่อไรก็ตามที่เราเห็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนรู้จัก หรือแม้แต่คนที่เราไม่รู้จักในโซเชียลมีเดีย เราก็จะสามารถมีความสุขไปกับเขาได้ทันที เท่ากับว่าเรามีโอกาสที่จะมีความสุขได้นับครั้งไม่ถ้วนในแต่ละวัน หัวใจของเราก็จะเบิกบานและสว่างไสวอยู่เสมอ นี่คืออานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ของการมีมุทิตาจิตค่ะ มันคือการทลายกำแพงของการเปรียบเทียบ มันเปลี่ยนศัตรูในจินตนาการให้เป็นเพื่อนร่วมโลกที่น่าชื่นชม และมันคือการสร้างสนามพลังงานบวกที่แข็งแกร่งรอบตัวเรา เมื่อใจเราเปิดกว้างและยินดีกับสิ่งดีๆ สิ่งดีๆ และมิตรภาพดีๆ ก็จะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้นเช่นกัน
ตอนนี้เราก็ได้รู้จักกับยาถอนพิษชั้นเลิศที่ชื่อว่ามุทิตากันไปแล้ว คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะสร้างยาขนาดนี้ขึ้นในใจของเราได้อย่างไร โดยเฉพาะในเวลาที่ความรู้สึกจี๊ดมันกำลังทำงานอย่างหนัก ในส่วนถัดไปเราจะมาเข้าสู่ภาคปฏิบัติ เป็น Workshop ทางใจง่าย ๆ ที่เราทุกคนสามารถเริ่มต้นทำได้ทันทีเลยค่ะ
เอาละค่ะ มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้ว คือการเปลี่ยนจากทฤษฎีที่เราคุยกันมาทั้งหมด ให้กลายเป็นการปฏิบัติที่เราสามารถลงมือทำได้จริงในชีวิตประจำวัน ขอเรียกมันว่า แบบฝึกหัด 4 ขั้นตอน ปั้นมุทิตาให้แข็งแรงนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังลองนึกว่าการฝึกนี้เหมือนการไปฟิตเนส เพื่อออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อหัวใจของเราแข็งแรงขึ้น แรก ๆ อาจจะรู้สึกฝืนๆ เหนื่อยๆ ไม่ชิน แต่ถ้าทำบ่อยๆ ทำสม่ำเสมอ กล้ามเนื้อหัวใจแห่งความยินดีของเราก็จะแข็งแกร่งขึ้น จนสามารถรับมือกับพิษโฟโมได้อย่างสบายๆเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ขั้นที่ 1 คือ รู้ทัน คือการใช้สติ นี่คือประการด่านแรกและสำคัญที่สุดเลยค่ะ คือการมีสติ รู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น ในจังหวะที่เรากำลังไถฟีด แล้วเห็นโพสต์ของคนอื่น ที่ทำให้เรารู้สึกจี๊ดขึ้นมาในใจ รู้สึกหน่วงๆ รู้สึกร้อนๆ แทนที่จะปล่อยให้ใจถลำลึกลงไปในความคิดลบๆ หรือรีบไถฟีดหนีไป ให้เราลองหยุดค่ะ หยุดนิ้ว หยุดความคิด แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ จากนั้นให้ลองเป็นผู้สังเกตการณ์ที่มองดูอารมณ์ของตัวเองแบบไม่ตัดสิน ไม่ต้องด่าว่าตัวเองว่าทำไมขี้อิจฉาแบบนี้ทำไมใจแคบจัง แค่ยอมรับกับตัวเองตามความเป็นจริง พูดในใจเบาๆกับตัวเองว่า อ๋อ ตอนนี้ความรู้สึกริษยามันเกิดขึ้นแล้วนะ อ๋อ นี่คืออาการของใจที่กำลังเปรียบเทียบ อ๋อ ความรู้สึกจี๊ดๆนี่เองที่เขาเรียกว่าโฟโม แค่การรู้ทันและยอมรับอารมณ์ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง โดยไม่พยายามกดข่มหรือต่อต้าน ก็เหมือนเราชนะไปแล้วครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เพราะมันคือการดึงเราออกจากวังวนของอารมณ์ ให้กลับมาเป็นผู้ดู ไม่ใช่ผู้เล่นที่ถูกอารมณ์ลากไป มาที่ขั้นที่2นะคะ คือ ปรับมุมมอง คือการใช้โยนิโสมนสิการ หลังจากที่เรามีสติรู้ทันอารมณ์แล้ว ขั้นต่อไปคือการใช้ปัญญาในการคิดพิจารณาอย่างแยบคาย หรือที่เรียกว่า โยนิโสมนสิการ มันคือการเปลี่ยนแว่นที่ใช้มองสถานการณ์นั้นค่ะ ให้เราลองเตือนสติตัวเองด้วยประโยคเหล่านี้ สิ่งที่เราเห็นคือเบื้องหน้าที่เขาเลือกมาแล้ว เบื้องหลังชีวิตของเขาก็มีเรื่องทุกข์ มีความเหนื่อยยากไม่ต่างจากเราเหมือนกัน ความสำเร็จของเขาในวันนี้ ผ่านความพยายาม ความอดทน และอุปสรรคมามากมายที่เราอาจไม่เคยเห็น มันเป็นสิ่งที่เขาสมควรได้รับ
ความสุขของเขาไม่ได้มาแย่งความสุขไปจากเรา โลกนี้กว้างใหญ่พอ และมีความสุขมากพอสำหรับทุกคน เส้นทางชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จังหวะเวลาของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน เรากำลังเดินทางอยู่บนเส้นทางของเราเอง การปรับมุมมองแบบนี้จะช่วยลดความร้อนในใจลงได้มากเลยค่ะ มันเหมือนการเทน้ำเย็นลงไปในกองไฟที่กำลังคุ ช่วยให้เรามองเห็นความเป็นจริงรอบด้านมากขึ้น ไม่ใช่แค่ด้านที่กระตุ้นความริษยาของเราเพียงด้านเดียว
เมื่อใจเริ่มเย็นลงแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะลงมือสร้างยาถอนพิษด้วยตัวเองค่ะ นี่คือขั้นตอนของการฝึกส่งความรู้สึกดีๆ ออกไปให้คนอื่นอย่างจริงใจค่ะ ในตอนแรก ถ้าการจะรู้สึกยินดีกับเพื่อน หรือคนที่เรารู้สึกแข่งขันด้วยมันยากเกินไป ให้เราเริ่มจากเป้าหมายที่ง่ายก่อนค่ะ อาจจะเป็นดารา นักร้อง หรือบุคคลสาธารณะที่เราชื่นชม เมื่อเห็นข่าวดีของเขาให้เราลองฝึกค่ะ เมื่อเห็นโพสต์ที่เคยทำให้ใจเราขุ่นมัว ให้ลองเปลี่ยนมันเป็นบทฝึกของเรา ลองหลับตาลงเบาๆ หรือแค่มองภาพนั้นด้วยใจที่สงบ แล้วตั้งจิตส่งความปรารถนาดีไปให้เขา พูดในใจว่า ดีจังเลยนะที่คุณมีความสุข ขอให้คุณมีความสุขกับสิ่งดีๆ ที่ได้รับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ ชื่นใจจังที่โลกนี้มีเรื่องน่ายินดีแบบนี้เกิดขึ้น ขออนุโมทนาในความสำเร็จของคุณด้วยนะ ทำซ้ำๆ ค่อยๆ ฝึกไปทีละนิด จากคนไกลตัวก็ค่อยๆ ขยับเข้ามาเป็นคนรู้จัก เป็นเพื่อนร่วมงาน และในที่สุดลองฝึกกับคนที่เราเคยรู้สึกริษยามากที่สุด เมื่อเราทำได้ เราจะรู้สึกว่าหัวใจของเรามันเบาและพองโตขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เลยค่ะ และขั้นตอนสุดท้าย ขั้นที่ 4 กลับมาชื่นชมสิ่งที่เรามี การเจริญสันโดษ หลังจากที่เราได้ส่งพลังงานบวกและความยินดีออกไปให้คนอื่นแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการดึงสติกลับมาที่โลกของเรา ที่ชีวิตของเราค่ะ ขั้นตอนนี้คือการฝึกสันโดษ ซึ่งไม่ได้แปลว่าการไม่พัฒนาตัวเองนะคะ แต่หมายถึงความยินดีในสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันขณะ เป็นการเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่ขาดไปมาสู่สิ่งที่มีอยู่ ให้เราลองใช้เวลาสัก1 นาที มองไปรอบๆตัวเรา แล้วลองขอบคุณสิ่งต่างๆ ที่เรามีอยู่ในชีวิตตอนนี้ ขอบคุณที่เรายังมีลมหายใจให้เริ่มต้นวันใหม่ได้ ขอบคุณที่มีอาหารให้เราได้กินในมื้อนี้ ขอบคุณที่มีบ้านหรือที่พักให้เราได้หลบแดดหลบฝน ขอบคุณที่มีเพื่อนดีๆ หรือครอบครัวที่ยังอยู่ข้างๆเรา
ขอบคุณร่างกายของเราที่ยังทำงานให้เราได้ทำสิ่งต่างๆ การฝึกความสันโดษและความกตัญญูรู้คุณนี้ คือยาขนานเอกที่จะช่วยลดความทะยานอยาก หรือตัณหาที่เป็นรากเหง้าของปัญหาทั้งหมดค่ะ เมื่อใจของเราอิ่มฟูและพึงพอใจกับสิ่งที่เรามีแล้ว เราจะต้องการเปรียบเทียบกับคนอื่นน้อยลงไปโดยอัตโนมัติค่ะ 4 ขั้นตอนนี้ รู้ทัน ปรับมุมมอง ฝึกแผ่มุทิตา และกลับมาชื่นชมสิ่งที่เรามี เป็นเหมือนวงจรแห่งการเยียวยาที่เราสามารถทำได้ทุกที่ ทุกเวลาที่รู้สึกว่าพิษโฟโมเริ่มกำเริบค่ะ และทั้งหมดนั้นก็คือการเดินทางเพื่อทำความเข้าใจและเยียวยาหัวใจของเราจากพิษร้ายที่ชื่อว่าโฟโมนะคะคุณผู้ฟัง
สรุปสั้นๆอีกครั้งนะคะ พิษโฟโมนั้นเกิดจากไฟแห่งการเปรียบเทียบ และความริษยา ที่ถูกจุดขึ้นด้วยเชื้อเพลิงแห่งความทะยานอยาก แต่เราสามารถดับไฟกองนี้ได้ ด้วยน้ำเย็นอันชุ่มชื่น ที่ชื่อว่ามุทิตา ซึ่งก็คือการฝึกฝนที่จะพลอยยินดี ไปกับความสุขและความสำเร็จของผู้อื่นนั่นเองค่ะ การฝึกมุทิตาอาจจะไม่ง่ายเลยในตอนแรกนะคะ มันอาจจะฝืนความรู้สึกที่คุ้นเคยของเรามากๆ แต่ขอให้มองว่ามันคือการออกกำลังกาย ให้หัวใจของเราแข็งแรงขึ้นในทุกๆวัน ยิ่งเราฝึกบ่อยเท่าไหร่ กล้ามเนื้อส่วนนี้ก็จะยิ่งแข็งแกร่ง แล้วในที่สุดใจของเราจะเบาขึ้น โปร่งสบายขึ้น และสามารถมีความสุขได้ง่ายขึ้นจริงๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะฝากไว้ว่า ชีวิตของแต่ละคนเปรียบเสมือนดอกไม้คนละชนิด บางชนิดอาจจะบานเร็วในฤดูใบไม้ผลิ บางชนิดอาจจะใช้เวลาสะสมอาหารเพื่อไปเบ่งบานอย่างงดงามในฤดูหนาว ไม่มีดอกไม้ชนิดไหนดีไปกว่ากัน มีแต่ความงดงามในแบบฉบับ และในจังหวะเวลาของตัวเองค่ะ ขอให้เราเลิกเปรียบเทียบดอกไม้ในสวนของเรากับดอกไม้ในสวนของคนอื่น แล้วหันกลับมารดน้ำ พรวนดิน และใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้ในใจของเราเอง เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ดอกไม้ของเราก็จะผลิบานอย่างงดงามที่สุดในแบบที่เป็นของเรา วันนี้ลองนำวิธีนี้ไปใช้นะคะ เมื่อไถฟีดครั้งต่อไป ลองเปลี่ยนความรู้สึกจี๊ดในใจ ให้กลายเป็นคำอวยพรและความปรารถนาดีที่ส่งออกไปเงียบๆ แล้วมาดูกันนะคะว่า โลกใบเดิมในหน้าจอของเราจะน่าอยู่และน่าชื่นชมขึ้นขนาดไหน
สำหรับวันนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน มีหัวใจที่เบิกบาน และเปี่ยมไปด้วยมุทิตานะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ